วันนี้วันสุดท้ายปิดกล้องแล้วดีใจมากๆที่ไม่ทำงานกับหลานสองคนนะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
หลานย่า
คิดถึงแน่
หลานป้าต้องคิดถึงกันแน่ๆเลย
จริงค่ะไม่อยากปิดกล้องเลยวันนี้สุดท้ายแล้ว
ไม่อยากให้ปิดกล้องเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ยิ่งดึกยิ่งกลัวจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ
ๆเออเนาะใจหายอะพรุ่งนี้ตื่นมาวันอังคารก็ไม่ได้มากองแล้ว
<laughs> เออนั่นน่ะสิฝากด้วยนะคะตามหารักที่เธอลืม
รักที่เธอลืม
เรียกได้ว่าเป็นละครเรื่องแรกที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน และแฟนๆหลายคนค่ะ ก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าไม่อยากให้ละครจบเลย และบรรยากาศในกองตามหารักที่เธอลืมนะคะ ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความผูกพันค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงคิวสุดท้ายก่อนปิดกล้องอย่างเป็นทางการนะคะ หลังจากที่ทั้งทีมงานและนักแสดงค่ะทำงานร่วมกันมาหลายเดือนทั้งเหนื่อยทั้งลุย แต่ก็สนุกและสนิทกันจนกลายเป็นเหมือนครอบครัวไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและสิ่งที่แฟนๆจับตากันเป็นพิเศษนะคะ คือการที่หนุ่มแจมรชตะค่ะ และสาวเบสคำสิงห์ได้รับบทพระเอกนางเอกคู่กันเรื่องแรกค่ะ บอกได้เลยว่าสร้างเคมีบนหน้าจอที่หลายคนชมไม่หยุด จนกลายเป็นคู่จิ้นที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้มีโปรเจกต์อื่นๆร่วมกันอีกค่ะคุณผู้ชม และล่าสุดนะคะหนึ่งในโมเมนต์ที่แฟนละครพูดถึงค่ะ ก็คือคลิปที่คุณแม่ดวงดาวจารุจินดานะคะ นักแสดงระดับตำนาน ได้โพสต์ให้เห็นความเป็นกันเองของกองละครนะคะ ระหว่างพระเอกนางเอก คุณแม่ดวงดาวนะคะ ได้เปิดกล้องมาพร้อมรอยยิ้มและบอกว่า วันนี้วันสุดท้ายปิดกล้องแล้วดีใจมากๆที่ได้ทำงานกับหลานสองคน ต้องคิดถึงกันแน่ๆเลย ด้านสาวเบสคำสิงห์นางเอกของเรื่องนะคะ ก็ยอมรับแบบตรงๆว่าใจหายเหมือนกันไม่อยากให้ปิดกล้องเลย คุณแม่ดวงดาวนะคะ ก็เสริมทันทีค่ะบอกว่าไม่อยากให้ปิดกล้องเลย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เรียกว่าไม่ใช่แค่แฟนละครนะคะ ที่ผูกพันแต่ทั้งกองเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะทางฝั่งพระเอกอย่างหนุ่มแจมรชตะนะคะ ก็บอกว่าเออเนาะใจหายพรุ่งนี้ตื่นมาวันอังคารก็ไม่ได้มากองแล้ว และคุณแม่ดวงดาวนะคะ ก็ได้ฝากละครเรื่องนี้ค่ะ ตามหารักที่เธอลืม แล้วก็ชี้ไปทางหนุ่มแจมนะคะ ได้บอกว่าชีวิตจริงคือหลานย่านะคนนี้ แล้วก็ได้ชี้ไปทางสาวเบสคำสิงห์นะคะ ก็ได้บอกว่าคนนี้ก็เป็นหลานบุญธรรมเป็นหลานป้า ความฮาก็มาไม่ขาดตอนนะคะ เมื่อสาวเบสคำสิงห์ก็แอบขิงใส่หนุ่มแจมค่ะ ได้บอกว่าหนูของจริงนะพี่แจม งานนี้หนุ่มแจมก็ไม่ยอมง่ายๆนะคะ ตอบกลับทันควันเลยค่ะว่าอะไรอะไรพี่ของจริงกว่า ซึ่งก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างหนุ่มแจมแล้วก็สาวเบสค่ะคุณผู้ชม แฟนละครหลายคนนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ได้บอกว่าสังเกตตาพระเอกจะร้องแล้ว แล้วก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าไม่อยากให้ปิดกล้องเลยค่ะ ต้องคิดถึงมากแน่ๆ โดยเฉพาะคู่หยุมของพวกเรา แล้วก็บอกอีกนะคะว่าน่ารักทั้ง3คนเลยค่ะ ไม่อยากให้ปิดกล้องเลยค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะ บอกว่าน่ารักย่าหลานพระนางตีกันอีกแล้ว พร้อมบอกอีกนะคะว่างื้อไม่อยากให้ปิดกล้องเลย เอ็นดูพระนางหยุมกันถึงวันปิดกล้อง กองนี้น่ารักทุกคน คิดถึงทุกคนรักทุกคนค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าน่ารักกันมากๆค่ะย่าหลาน น่ารักมากเลยค่ะ ใจหายเลยปิดกล้องแล้ว พร้อมบอกอีกนะคะว่าคุณย่ามีหลานสาวสวยหล่อจังเลยค่ะ แล้วก็บอกอีกนะคะว่าทั้งหมดมีกี่ EP คะสงสารพระเอกจะร้อง คิวสุดท้ายของละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมนะคะ ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นความผูกพันค่ะ และโมเมนต์ของหนุ่มแจมรชตะแล้วก็สาวเบสคำสิงห์ค่ะ ที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าเคมีของคู่นี้เนี่ยดีมากๆเข้ากันมากๆค่ะ และลุ้นโปรเจกต์ต่อไปที่ทั้งคู่จะได้เล่นร่วมกันอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายปิดกล้องแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
ดีใจมากๆที่มาทำงานกับหลานสองคนนะ
ครับ
หลานย่า
คิดถึงแน่
หลานป้าต้องคิดถึงกันแน่ๆเลย
จริงค่ะ ไม่อยากปิดกล้องเลยวันนี้สุดท้ายแล้ว
ไม่อยากให้ปิดกล้องเลย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ยิ่งดึกยิ่งกลัวจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ
ๆเออเน้องใจหายอะพรุ่งนี้ตื่นมาวันอังคารก็ไม่ได้มากองแล้ว
เออนั่นน่ะสิ ฝากด้วยนะคะ ตามหารักที่เธอลืม
รักที่เธอลืม
เจ้มจนทุกขณะจิตนี่
ใช่ค่ะ เปิดทีวีเลยค่ะ1 ทุ่มตรงนะคะ
แต่ชีวิตจริงคืออันนี้คือหลานย่านะคนนี้ ผู้ชายคนนี้เป็นหลานย่า ผู้หญิงคนนี้เป็นหลานบุญธรรมเป็นหลานป้า love you
ใช่หนูของ จริงนะพี่แจมหนูของจริงนะพี่ในละคร
love you
อะไรอะไรอะไรพี่ของจริงพี่ของจริง
หนูของจริงค่ะหนูของจริงกว่าหนูป้าบุญธรรมของจริงค่ะ
พี่ของจริง
โอเคโอเคโอเค